วันนี้จัดมาให้ชมแต่เช้าเลยนะครับ แนวทางนอยลาววันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปด จัดมาแล้วนะครับ วันนี้ส่ง ชุดเต็มด้วยนะครับ เมื่อวานไปออกชุดเต็มสักสองรอบ วันนี้ส่งเต็มสูตรเลยนะครับวันนี้เต็มสูตร <coughs> จัดไปครับวันนี้ จัดเต็ม ทุกลาวทุกหน่อยก็ได้นะครับ พิเศษปกติ วี ไอ พี เน้นๆ เฉพาะกิจไม่เคยพลาดนะครับ เฉพาะกิจไม่ค่อยพลาดเลย เฉพาะกิจกาชาด จัดไปครับ ถ้าชอบเล่นก็เล่นได้นะครับ ทุกราวทุกหน่อยนะครับ จัดไปครับ ดีกีก็เล่นได้ ไม่มีเสียนะครับเล่นได้ไม่มีเสีย ถ้าทุนน้อยก็เล่นแค่น้อยเดียวก็ได้นะครับ เอาพิเศษ หรือปกติหรือเอา วี ไอ พี หรือจะเอาเฉพาะกิจก็ได้นะครับ ถ้ามีเวลาเล่นก็เล่นได้ทั้งวัน ตั้งแต่เช้ายันดึก จัดไปครับเน้นๆเต็มๆวันนี้ ขอให้ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ โชคดีทุกท่านครับ